คลาสภาษาอังกฤษ สมัยรัชกาลที่ห้าเรียนกันอย่างไร เมื่อคนสอนพูดไทยไม่ได้คนเรียนพูดอังกฤษไม่เป็น หลายคนน่าจะพอคุ้นชื่อแอนนาเลียวโนเวนหรือแหม่มแอนนา ครูสอนภาษาอังกฤษสมัยรัชกาลที่สี่กันบ้างยุคนั้นผู้เรียนส่วนใหญ่คือเจ้าจอมและพระราชธิดาในพระองค์ พออามาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าด้วยโลกที่เปลี่ยนไปทำให้ทรงมีพระราชประสงค์ฝึกหัดคนเพื่อดูแลกิจการบ้านเมือง หนึ่งในนั้นคือต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษ จึงทรงตั้งโรงเรียนภาษาอังกฤษในพระบรมมหาราชวังขึ้น แล้วคลาสภาษาอังกฤษสมัยรัชกาลที่ห้าเรียนกันอย่างไรในเมื่อคนสอนพูดไทยไม่ได้ส่วนคนเรียนก็พูดอังกฤษไม่เป็น ด็อกเตอร์อาวุธธีระเอกเล่าในหนังสือ ภาษาเจ้าภาษานายการเมืองเบื้องหลังการศึกษาภาษาอังกฤษ สมัยรัชกาลที่ห้า ตอนหนึ่งว่า
เวลาเขาอยู่ก็ต้องเฮ็ด
คลาสภาษาอังกฤษสมัยรัชกาลที่ห้าเริ่มเมื่อราวปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า เมื่อฟรานซิส จอร์จ แพทเทอร์สัน ครูชาวอังกฤษเดินทางมาสยามเพื่อเยี่ยมน้าชายคือหลวงรัฐยาภิบาลบัญชา กัปตันเอม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จ้างไว้เป็นครูและให้ตั้งโรงเรียนภาษาอังกฤษคู่กับโรงเรียนไทยที่มีอยู่เดิม โรงเรียนภาษาอังกฤษนี้จัดสอนเจ้านายช่วงเช้า และสอนทหารมหาดเล็กช่วงบ่ายตอนแรกก็คึกคักมีนักเรียนมาเรียนกว่า ห้าสิบ คนแต่ต่อมาส่วนใหญ่เลิกเรียนกลางคัน เจ้านายที่อายุมากหน่อยก็ออกไปทำราชการ ชั้นรองลงมาก็มักถึงเวลาผนวชเป็นสามเณร ส่วนทหารมหาดเล็กก็ต้องเรียนวิชาอื่นมาก จึงมาเรียนภาษาอังกฤษได้น้อยลง ปีถัดมานักเรียนจึงเหลือไม่ถึงครึ่งและเริ่มลดลงเรื่อยๆซ้ำยังไม่มีนักเรียนใหม่มาเพิ่ม เมื่อถึงปีที่สามจึงเหลือเพียงนักเรียนเจ้านายห้าพระองค์และย้ายที่เรียนไปยัง หอนิเทธพิทยา ที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดชจากนั้นโรงเรียนก็เป็นอันเลิกไป เมื่อครูแพทเทอร์สันเดินทางกลับหลังครบสัญญาสามปี คลาสภาษาอังกฤษสมัยรัชกาลที่ห้าเรียนกันอย่างไรในเมื่อต่างฝ่ายต่างพูดภาษาของอีกฝ่ายไม่เป็น คำตอบคือสมัยนั้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ที่ทรงทันเรียนภาษาอังกฤษกับแหม่มแอนนา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำหน้าที่ล่ามพอแปลคำง่ายๆได้บ้างคำศัพท์ที่เกินความรู้ก็ใช้พจนานุกรมที่เรียกว่า หนังสืออภิธานศัพท์เข้าช่วย ผู้สอนใช้หนังสืออภิธานศัพท์ของหมอแม็กฟาร์แลนด์ที่แปลศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย โดยชี้ให้นักเรียนดูความหมายในภาษาไทย ส่วนผู้เรียนใช้หนังสือ ศัพพจนะภาษาไทย ของสังฆราชปันเลกัว ตีพิมพ์ขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด สมัยรัชกาลที่สี่ แปลคำภาษาไทยเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสและภาษาละติน ส่วนเนื้อหาและวิธีการสอนผู้สอนสอนทั้งภาษาและเนื้อหาวิชาควบคู่กันไป โดยใช้หนังสือและแผนที่ฝรั่งเป็นหลัก วิชาเลขก็ใช้มาตราอังกฤษทั้งยังสอนให้รู้ความเป็นไปในต่างประเทศ และสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆ เช่นเยอรมนีทำสงครามชนะฝรั่งเศสการเปลี่ยนระบอบการปกครองของฝรั่งเศสจากราชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตย และอื่นๆ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสหนึ่งในผู้ที่ทรงเล่าเรียนกับครูแพทเทอร์สัน เห็นว่าวิธีดังกล่าวไม่เพียงแต่ให้หัดแปลความ แต่ให้หัดพูดหัดอ่านแนะให้เข้าใจความเป็นประโยชน์ต่อพระองค์อย่างยิ่ง ทำให้ทรงใช้งานภาษาอังกฤษได้จริง ตอนหลังเมื่อต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ภาษาของกันแอและกันมากขึ้น การใช้พจนานุกรมช่วยในการสื่อสารระหว่างกันก็ลดน้อยลงไป